รถผู้บริหารราคาดีนะสำหรับ Toyota Camry สองจุด ห้า จี และขับมันขับสนุก torque ดีๆนะครับตืดตาร์ทแน่นอนคันนี้ ได้รถปีสองพันสิบแปดเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะพี่ รถสีดำดุๆแบบนี้เลยหน้า All New สวยๆเลยพี่นะล้อแม็กขอบสิบแปดครบๆนะพี่นะยังมาพร้อมกับตัวหลังคาสลูปมีให้นะสวยงามมากนะครับพี่คันนี้นะกุญแจ smart keyless ครบๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวดูภายในกันนะคุมโทนด้วยกับสีดำหมดเลยนะครับดุดันมากคันนี้นะนี่มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multi นะซ้ายขวาเลยนะเกียร์แบบ paddle shift มีให้ด้วยปุ่ม engine start ครบๆเลยพี่นะคันนี้นะเลขไมล์แสนหกนะหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ dual แยกซ้ายขวาเลยนะครับแล้ว wireless charge มีให้นี่ดูตัวคอนโซลกลางนี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากนะเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับนะเป็นยังไงกันบ้างนะพี่นะ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเซลมินทอโต้แล้วนะวันนี้ผมมากับรถหรูผู้บริหารอีกหนึ่งคันเลยสำหรับ Toyota Camry นะครับ สองจุด ห้า จี น้ำมันล้วนนะขับมันขับสนุกแน่นอนนะก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะเอามาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยดีกว่าคันนี้จะได้เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะตามสไตล์ของ Toyota Camry พี่นะครับแล้วยังมาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี้นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นไฟ daytime แบบ แอล อี ดี มีให้นะพี่นะสวยงามจริงนะครับไฟตัดหมอกจากโรงงานแบบ แอล อี ดี มีให้นะแบบนี้เลยนะครับแล้วสีกระจังหน้าสีเทาแต่กับตัวสีดำบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะพี่นะนี่เลยเดี๋ยวดูให้ดูนะกันชนโคตรชิดนี่กันชนชิดแบบนี้เลยนะครับนะใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนปกติผมขายอยู่เจ็ดแสนกว่านะแต่ว่าคันนี้เอาไปได้มาถูกเอาไปหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่นะครับแล้วยังมาตัวล้อแม็กลายเฉพาะนะขอบสิบแปดสวยๆแบบนี้เลยพี่นะยางของคอนติเนียนะครับยางคอนติเนียนะแล้วดูตัวหมุดซุ้มล้อนะครับเนี่ยหมุดเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะครับหมุดเดิมๆแบบนี้เลยเป็นไงเพราะว่าร้านเรานะครับรับประกันโครงสร้างหลังการขายนะพี่ดูโช้คด้านในเห็นไหมนะครับนี่อ่ะเห็นไหมเห็นไหมไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยแล้วดูโอ้ยข้างในโคตรใหม่เลยนะแล้วดูซุ้มล้อพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแตกร้าวเลยนะครับพี่นะมาต่อที่กระจกมองข้างนะครับพี่ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะแรงแดงแบบโครเมียมมีให้แบบนี้เลยนะแล้วก็ตามสไตล์ของรถหรูผู้บริหารนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมสวยๆเลยนะแล้วก็หลังคาหลังคาสลูปมีให้นะพี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้นะได้เปิดประตูแบบโครเมียมนะครับนะนี่ตัวจกแท้ทุกบานนะจกแท้ทุกบานนะใครหาอยู่สำหรับ Toyota Camry สองจุด ห้า จี บอกเลยว่าแนะนำคันนี้ไปใช้กันเลยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะเริ่มจากวางประตูก่อนเลยพี่นะคอนโซลประตูสีดำสวยๆแบบนี้เลยพี่นะแล้วก็ตรงนี้นี่เป็นสีดำแบบ piano black นะกระจกนะไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะครับยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดนะไม่องไม่น้ำแบบนี้เลยพี่นะดูน็อตล้อน็อตประตูนี่น็อตล้อเฉยเลยนะน็อตประตูนี่นะไม่มีร่องรอยการไขเลยนะครับเลยมามาดูตรงนี้กันต่อนี่เห็นไหมว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับนี่กริบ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 เลยพี่นะครับนี่เห็นไหม อ่าสวยงามมากๆนะพี่นะเดี๋ยวผมรับสายลูกค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากันต่อเลยนะครับนี่ในส่วนนี้ก็ยังมีสครับเพจอันนี้จะเป็นจากโรงงานนะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้านะครับแปดระดับแบบนี้เลยนะเบาะทรงดีๆเบาะทรงสปอร์ตด้วยสวยงามมากๆนะเบาะทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยพี่นะไม่ตะเข็บไม่ปิเบาะหนังไม่แตกนะพี่นะ แล้วก็นี่ดูเพจ ปีสองพันสิบแปดตรงรุ่นนะครับพี่นะปีสองพันสิบแปดตรงรุ่นเลยมอกมีให้นะครับนี่ดูน็อตโครงสร้างโคตรเดิม นะน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการไขประตูเลยพี่ ไม่มีร่องรอยของการไขประตูเลยนะครับพี่นะแล้วยังมาพร้อมกับตัวหลังคาซันรูฟมีให้แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตัวหลังคาซันรูฟมีให้แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วในส่วนนี้ ก็ยังได้ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่ ที่โครงสร้างนะเห็นไหมว่าเม็ดอาร์คให้เห็นแบบนี้เลยนะตรวจรถมายังไงก็ได้ห้าดาวพี่คันนี้นะเราลืมบอกไปผมมีใบตรวจรถให้ด้วยนะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ ambient light มีให้นะครับพี่นะสวยงามมากๆนะไฟเวลาเปิดมาเนี่ยเวลาไปห้างเนี่ยเปิดในที่มืดๆเนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้จะมีไฟส่องที่ประตูให้ด้วย นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆคันนี้นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะบอกเลยว่าไม่แพงเลยนะ ถูกมากนะเพราะว่า Toyota Camry สองจุดห้า จี เนี่ยเป็นรถที่หายากมากๆเลย นะครับอันเนี้ยเอาตรงนะเข้ามาเนี่ยติดจองไปแล้วแล้วก็ลูกค้าไม่ผ่านเกณฑ์ไฟแนนซ์นะเข้ามายังไม่ได้ชงยังไม่ปรับสภาพเลย นะครับเนี่ยผมเพิ่งจะได้มาถ่ายเพราะว่าตอนแรกก็ ติดมาถึงที่จองเลยนะครับอันนี้หลุดมาผมรีบมาถ่ายก่อนเลยเผื่อใครหายอยู่นะ รีบเลยนะพี่นะรีบเลยผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่ารีบเลยนะพี่นะนี่แล้วก็ล็อกดงล็อกเด็กมีให้นะครับไฟที่ประตูติดทุกอันนะครับนี่ม่านบังแดดนะซ้ายขวานะครับดึงขึ้นได้แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม อ่าแล้วก็ในส่วนนี้ก็ม่านบังแดดหลังนะครับก็จะเป็นไฟฟ้านะครับพี่นะม่านบังแดดหลังก็จะเป็นไฟฟ้าเลย นะที่พักโครงพักแขนมีให้วางแก้วน้ำครบๆแบบนี้เลยนะพี่ นะตรงคอนโซลกลางมีแอร์แยกให้สองช่องแบบนี้นะพี่นะเย็นสะดวกสบายทั่วห้องโดยสารแน่นอน นะครับและมีตัวเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องด้วยนะชาร์จแบตนะครับพี่ นะแล้วก็มาชมในส่วนของโครงสร้างนี้กันต่อ นี่เป็นไงครับ เม็ดอาร์คสวยๆให้เห็นแบบนี้เลยพี่ นะเม็ดอาร์คสวยๆให้เห็นแบบนี้เลยนะทำให้รู้ว่ารถคันนี้โครงสร้างดีจริงๆนะครับแล้วเรามีการรับประกันโครงสร้างหลังการขายมีการรับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายอยู่แล้วนะครับพี่นะหากใครสนใจนะลองติดต่อได้เลยศูนย์แปดหก สามสี่เจ็ด ห้าสามสี่หนึ่ง นะผมเซลมินนะครับนะยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับนะแล้วก็ดูในส่วนของโช้คหลังบ้างนี่เห็นไหมว่านี่เดิมๆแบบนี้นะไม่มีน้ำมันรั่วเยิ้มหรือน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับล้อมงล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยนะพี่นะเป็นรถที่สวยงามมากๆเลย นะมาดูในส่วนของเหลี่ยมคมสันด้านซ้ายดูรวมกันบ้าง เห็นไหมว่าไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบเลยนะพี่นะเป็นรถที่โครงสร้างดีแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไร ใช้แบบว่ารักษานะใช้แบบว่ารักษาเลยนะด้านหลังก็โลโก้อยู่ครบแบบนี้เลยนี่โลโก้ สองจุดห้า จี แบบนี้เลยพี่ นะโลโก้ สองจุดห้า จี แบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู นี่ เป็นไงพี่ ดู ตรงนี้ยังเนียนๆเลยนะตรงนี้ยังเนียนๆเลยนะพี่ นะเห็นไหมแล้วก็ผมชอบตรงแคมรี่อย่างนะเวลาเปิดฝาด้านหลังเนี่ยเอายาวยางอะไรเนี่ยตรงเนี้ยสามารถแขวนได้แบบนี้เลยนะพี่นะสามารถแขวนได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องมือเครื่องมืออยู่ครบเลยล้อแม็กลายเดียวกับตัวรถเลยนะพี่นะล้อแม็กลายเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็นี่ดูโครงสร้าง นะพี่ดูยาแนวโรงงานนี่นะ สวยงามมากๆนะพี่สวยงามมากๆนะสวยงามจริงคันนี้นะครับสวยงามมากเลย นะแล้วก็ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวน็อต เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวน็อตด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงพี่ นี่ นี่พี่ดู นะน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะครับน็อตเดิมๆโรงงานเลยฝั่งขวาแล้วดูฝั่งซ้ายกันบ้าง นะครับ ว่ารถคันนี้เดิมมากแค่ไหนนะพี่นะว่ารถคันนี้เดิมมากแค่ไหน นะนี่ดู เป็นไงครับพี่ สวยงามจริงๆนะครับนะหากใครสนใจนะ รีบมาจับมาจองไปได้เลยนี่ดูไม่บิดเบี้ยวนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับ นะแอบแงะเลยนะแอบแงะเลยต้องบอกงี้ว่าแอบแงะเลย นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเหลี่ยมคมสันโดยรวมฝั่งขวากันบ้างพี่ นะเห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยเส้นสายปลายคิ้วนี่ให้เห็นชัดๆเลยพี่ นะครับว่ารถคันนี้สวยจริงเดิมจริงๆนะพี่นะ นะใครได้ไปผมบอกเลยไม่มีผิดหวังคันนี้นะสวยกิ๊บๆเลยนะสวยกิ๊บๆเลย นะมาดูฝั่งขวากันบ้างพี่ดีดู นะเบาะหนังทรงดีๆแบบนี้เลยนะหนังนุ่มๆแบบนี้เลยพี่นะครับตัวล็อกประตู นะอยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับพี่ นะแล้วก็ นี่ครับเม็ดอาร์เรียงแถวแบบนี้เลยนะพี่นะเม็ดอาร์เรียงแถวแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับพี่นะนี่เห็นไหมม่านบังแดดนะยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับม่านบังแดดยังใหม่ๆอยู่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง นะ อ่านี่เห็นไหม เบาะคนขับเห็นไหมทรงดีๆเลยนะเบาะไม่มีแตกนะแล้วตรงกลางเนี่ยสามารถมีที่ระบายความร้อนได้ดีมากๆด้วยนะครับพี่นะเบาะนี่ปรับพับไฟฟ้าได้ปกติเลยใช้งานได้ปกติทุกอย่างนี่แอร์แบ็กแอร์แบ็กที่เบาะมีให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการลื่นไถลนะพี่นะนี่ นะที่สตาร์ทพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวาเลยตรงนี้ก็ในส่วนปรับม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังจากมุมนี้ได้เลยนะครับ นี่เลขไมล์แท้รับประกันนะครับเลขไมล์ที่หนึ่งแสนหกหมื่นโลนะฮะนะปุ่มที่สตาร์ทมีให้แล้วก็นี่ดูตรงนี้ก่อนเข้าไปข้างใน พี่ดูในความเดิมนะของรถคันนี้พี่กิ๊บกิ๊บเลยนะต้องบอกแบบนี้เลยว่ากิ๊บกิ๊บเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็ยังได้ในส่วนของตัวนี้หลังคาสลูปนี่มองจากมุมด้านในนี่โคตรโป่งเลยนะพี่นะโป่งมากๆเลยนะแล้วก็ตัวนี้ก็นี่นี่ตัวนี้จะเป็นควบคุมมาในส่วนของตัว หลังคาสลูปนะพี่นะจะเป็นควบคุมในส่วนของตัวหลังคาสลูป นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้าง นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงพี่ นะครับ นี่ อันนี้เป็นไงครับพี่ดูให้ดูแบบนี้เลยนะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้กันเลยนะพี่นะโช้คใช้งานได้ปกตินะโช้คของฝากระโปรงนะใช้งานได้ปกติเลย นะครับแล้วพี่ดูตรงนี้นะห้องเครื่องแห้งๆนะพี่ไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมนี่แบตเช็คให้ใหม่แล้วด้วยนะแบตเช็คให้ใหม่แล้วด้วย นะครับแล้วดูนี่คันลงคันหน้าไม่เคยแกะเลยนะ นี่เป็นไง มีร่องรอยการไขน็อตเลยนะครับรถสวยรถเดิมนะครับดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าใครดูอยู่ อย่าตัดสินใจนานนะพี่นะอย่าตัดสินใจนานนะพี่นะดูร้านผมเนี่ย นะครับมั่นใจได้เลยซื้อรถกับผมที่ได้รถดีๆรถสวยไปใช้แน่นอนนะพี่หรือว่าสนใจแคมรี่รุ่นไหนก็ลองโทรมาสอบถามลองทักทายกันได้นะพี่นะผมทิ้ง ไอ ดี ไว้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทรผมก็พิมพ์ไว้ให้ นะลองโทรมาสอบถามได้เลยนี่ดู ติ๊กกงติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบๆแบบนี้ก็เลยพี่นะตาปลายังอยู่เลย นี่ตาปลายังอยู่แบบนี้เลยนะครับรถสวยแบบนี้นะครับบอกเลยว่าอย่าช้านะดูฝั่งขวากันบ้าง นี่นะสำหรับ Toyota Camry สองจุด ห้า จี ผมบอกเลยว่าทั้งบริษัทเหลือคันเดียวมีคันเดียวพี่นะพี่สนใจนะพี่ นะ Toyota Camry สองจุด ห้า จี คันนี้น้ำมันล้วนนะพี่ นะของ rare item ราคานี้เลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ผ่อน หมื่นสองพัน ฟรีดาวน์นะพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถมาแต่บาทเดียวสนใจนะพี่โทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ผมเซลมินนะครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ